คิดยกกำลังสองวันนี้ดิฉันคุยกับอาจารย์ศศิน เฉลิมลาภนะคะปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งค่ะ ปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งและทำให้พื้นที่ชายหาดหายไปกำลังทวีความรุนแรงในหลายๆพื้นที่แล้วแนวทางแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนเป็นแนวทางที่เหมาะสมหรือไม่คืนนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์ศศิน เฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะคงต้องมาดูที่ สาเหตุก่อนนะคะอาจารย์เป็นฝีมือมนุษย์หรือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติคะที่มีคลื่นกัดเซาะชายฝั่งเนี่ย
ครับ 90% ก็เป็นฝีมือมนุษย์ นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ที่มีข่าวเยอะๆเนี่ยก็คือจังหวัดสงขลาต่อเนื่องไปนครศรีธรรมราช เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือบริเวณปากทะเลสาบสงขลาที่ออกทะเลเนี่ยนะครับมีเขื่อนกั้นร่องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับทรายก็มาสะสม เขื่อนนี้มีประโยชน์นะครับไม่ใช่ไม่มีประโยชน์คือเรือถ้าเรือน้ำลึกเนี่ยเขาเข้าออกทะเลสาบได้เลย นะครับแต่พอมันก็มีผลกระทบไงพอทรายมาสะสมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกระแสน้ำอย่างฤดูเนี้ยฤดูที่แล้วเรามีคลื่นยักษ์ปะทะใหญ่เลยแถวสิงหนครแถว ปากพนังจะมีคลื่นยักษ์ตุ้มเราก็เคยพูดกันไปแล้วแต่ว่าช่วงฤดูนี้ลมจะเปลี่ยนทิศมาพัดทรายขึ้นทางด้านเหนือแทน ช่วงคลื่นยักษ์ลมพัดจากตะวันออกเข้ามาทั้งปีเนี่ยครับส่วนใหญ่คลื่นจะพัดจากใต้ขึ้นเหนือ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะสะสมตัวเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ หาดทรายอยู่ตรงนี้เอง แต่ก็เมื่อก่อนชื่อแหลมสนอ่อน มีต้นสนคือแก่ไม่ทันนะแป๊บเดียวก็โดนกัดเซาะเพื่อที่จะเอาทรายเนี่ยไปเติมให้สิงหนครด้านเหนือขึ้นไป
ตรงนี้เป็นฝีมือมนุษย์ละ
ปัจจุบันชายหาดต่อไปเลยไม่ใช่ว่าดีนะครับคือคนเคยมีกิจการอยู่ชายทะเลเนี่ยพอชายหาดล้ำออกไปก็เลยไม่ติดทะเลแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้กลายเป็นป่าสนแทน นะครับอย่างเงี้ยแต่พอทรายมาอยู่ตรง นี้เลย นะครับแต่จริงๆที่ว่าคลื่นซัดฝั่งเนี่ยบางทีคลื่นเนี่ยเป็นตัวสร้างด้วยทรายที่มันอยู่ออกไปตามเนี่ยบางทีหน้ามรสุมเนี่ยเขาก็ซัดเข้ามา แต่พอทรายตรงนี้ถูกกักเวลากระแสน้ำพัดขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ก็จะโดนกัดเซาะใต้ลงไปหน่อยแถวนาทับเนี่ยครับก็มีการพอไปสร้างปุ๊บตรงนี้ก็โดนกัดเซาะ นะครับ
การสร้างเขื่อนในเบื้องต้นเนี่ยเพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อให้คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยได้ประโยชน์จากการเข้าออกได้ สะดวกขึ้นถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ครับชายหาดตรงนี้จะงอกไปปิดปากล่องน้ำไงเรือจะออกไปก็ต้องออกไปนี้บางทีนะ ออกไปยาวอย่างนี้เรือก็ต้องวิ่งตามออกไปอ้อมออก
กลายเป็นการ
อันนี้ก็มีประโยชน์ก็คือเดินเรือได้สะดวกขึ้น
อย่างนี้ปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งในหลายๆพื้นที่ก็มีต้นตอมาจากเรื่องเดียวกันสิคะเป็นเพราะการสร้างเขื่อน
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับอย่างแถว จังหวัดปัตตานีเนี่ยอันนี้เป็นย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ นี่ฮะมันงอกนี่คือภาพปัจจุบันมากขึ้นนะครับอันนี้ปี 2001 อันนี้ งอกทับไอ้เขื่อนกระแสน้ำงอกมาเลย อันเนี้ยจะเลิกกัดเซาะแล้วเพราะอะไรเพราะว่าทรายเขางอกเต็มเขื่อนนี้แล้วแล้วก็ปิดมา เรือก็มาเปลี่ยนมาออกตรงนี้แทนต่อไปมาปิดตรงนี้ถ้าไม่ไปสร้างใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเลิกกัดเซาะนึกออกไหมฮะอันนี้ก็จะเข้ามาทับถมแทนจบปัญหากัดเซาะชายฝั่งส่วนตัวผมยังอยากยุให้ทางกรมเจ้าท่าเขาขุดลอกตะกอนเหมือนเดิมนะครับพอมันเข้ามาปุ๊บทรายไปทางนี้ปุ๊บก็ขุดให้เรือออกได้
คือแทนที่จะก่อสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ใช้วิธีธรรมชาตินะคะ
ครับ ครับ ครับก็อยากให้ขุดลอกสันดอนเหมือนเมื่อก่อนก็ทำกันนะครับ เพราะว่า ความเสียหายของการทำแบบนี้มันสูงมากเพราะว่าอย่างนี้ครับ
เป็นเขื่อนนะคะ
แถวแถว นครศรีธรรมราชทำไปประมาณ130 กว่าก้อน
เรียกว่าซีวอล
อันนี้เรียกว่า offshore breakwater เขื่อนกันคลื่นนอกฝั่ง อันนี้อยู่นอกฝั่งเพื่อชะลอน้ำไม่ให้เข้ามาคือชะลอคลื่นไม่ให้แรงแต่ว่าในที่สุดก็เข้ามาตรงนี้ เขาก็มีความคิดว่าจะสร้างตรงนี้ด้วย ตอนนี้ก้อนหนึ่งนี่หลายสิบล้านฮะกิโลหนึ่งนี่น่าจะเกิน50 ล้าน
ก้อนอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยยิ่งกลายเป็นตัวเร่งทำให้คลื่นเนี่ยสูงขึ้นแรงขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
เนี่ยครับ ใช่ครับมันก็จะเข้ามาถ้ามาปะทะหินเนี่ยเขาก็จะแรงขึ้นกลายเป็นคลื่นยักษ์ที่ออกข่าวกัน แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า พอสร้างปั๊บเนี่ยนะครับพอสร้างไปปั๊บเนี่ยบางทีก็เข้ามาตามช่อง ก็ยังสู้ไม่ได้ก็ต้องทำซีวอลหรือกำแพงกันคลื่นที่ถนนขนาดยักษ์ทับไปอีกช่วยกันหลายทางนะครับแต่ปัญหาก็คือว่า สร้างเนี่ยนะครับสร้างต้องสร้างให้สุดเพราะถ้าเกิดสร้างมาจบแค่นี้คลื่นก็จะเลี้ยวมากัดเซาะที่นี้ต่อไปกองหินตรงนี้ต้องถูกสร้าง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 ไป ตอนนี้สมมุติว่าเหลืออีกประมาณ40 กิโลจะสุดหาดก็ต้องในที่สุดก็ต้องสร้างให้สุดครับ ถ้าไม่มีการถ่ายเททรายออกมานะฮะ
แนวทางแก้ปัญหาในภาพรวมควรจะทำอย่างไรคะอาจารย์
เนี่ย ก็ในภาพรวมผมคิดว่า ก็ต้องกลับไปขุดลอกสันดอนดีไหมครับที่เนี่ยอย่างต้นเหตุมันอยู่ตรงเนี้ยจะทำยังไงให้ตะกอนทรายมันเข้าไปแล้วค่อยๆรื้อดีไหม หรือถ้ารื้อไม่ได้ก็ต้องยอมสร้างต่อไป หรือว่าอาจจะกำหนดแนวถอยร่นเพราะว่าถ้าเกิดมันไปสุดที่ไหนเนี่ยแล้วปล่อยให้เขากัดเซาะเนี่ยบางที ไม่มีใครยอม อย่างตัวเนี้ยต้นเหตุมีตัวเดียวเอง โหกัดเซาะอีกตั้งไกลถ้าแค่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเอาตัวนี้ออกยอมซะตัวนี้เรือเข้าออกก็ใช้ขุดสันดอนเอา ก็ อันนี้ก็ไม่ต้องสร้าง ถ้าแก้ที่ต้นเหตุ
ต้องกลับมาหารากของปัญหานะคะ
ครับเนี่ยมันก็จะไม่เห็นภาพแบบนี้คือประเทศไทยเนี่ยฝั่งอ่าวไทยเนี่ยผมนับดูเนี่ยมีปัญหาแบบนี้ประมาณ11พื้นที่แต่นครศรีธรรมราชมาจนถึงนราธิวาสเนี่ยอันนี้เป็นเซลล์เดียวกันซึ่งยาวที่สุด หลายกิโลแต่ที่อื่นก็มีอีกประมาณ11ที่ครับรวมความยาวที่มีปัญหาเรื่องนี้ประมาณ400กิโลเมตร ในอนาคตด้วยนะครับ งบแก้ไขก็หลายหมื่นล้านแล้วก็ไอ้ตัวที่ว่าเนี่ยที่เรียกว่าโครงสร้างที่ออกไปตั้งฉากเนี่ยมันก็มีประมาณที่ทำให้เกิดการกัดเซาะเนี่ยก็เกินครึ่งหนึ่งของระยะที่ถูกกัดเซาะ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทำลายป่าชายเลนตามปากแม่น้ำหรือว่าไปสร้างกำแพงทะเลยื่นออกไปแล้วก็โดนคลื่นแรงๆปะทะมา ก็อยากให้พิจารณาที่ต้นเหตุด้วย
ค่ะค่ะเอาละค่ะเป็นภาพรวมของปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งที่กำลังถาโถมเข้าใส่พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะคะสำหรับแนวทางแก้ปัญหาก็คงจะต้องดูในภาพรวมด้วยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับขอบคุณครับ